ทุกคนใครเคยลองแกงกะหรี่ของยาโยอิบ้าง นี่น้องมาลองครั้งแรกเลย
เห็นเขาบอกว่ามีเซตเมนูสุดประหยัด
ที่อร่อยและคุ้มมาก
ตามน้องมาเลยค่ะ
นี่เลยจ้ายาโยอิคุ้มเวอร์เคอรี่
เลือกจับคู่สองท็อปปิ้งอร่อยได้ตามชอบ
ราคาดี หนึ่งหกเก้า
ท็อปปิ้งทั้งหมดจะมี
ดอรี่เทมปุระ
เอบิคากิอาเกะเทมปุระ
chicken spicy
บูตะยากินิกุ
และไก่ป๊อป spicy
เริ่มด้วยแกงกะหรี่เอบิคากิอาเกะเทมปุระ
กับบูตะยากินิกุ
มาแบบล้นจานกุ้งตัวใหญ่หมูก็นุ่มมาก
แกงกะหรี่รสชาติกลมกล่อมกินเพลินมาก
จานที่สองแกงกะหรี่ดอรี่เทมปุระ
กับไก่ป๊อป spicy
ไก่ป๊อปกรอบนอกนุ่มในเผ็ดนิดๆ
ส่วนปลาดอรี่ก็ชิ้นใหญ่ดีงามราดกับแกงกะหรี่ฟิน
กินพร้อมกับข้าวญี่ปุ่นก็ลงตัวสุดๆ
ๆหรือถ้าใครไม่กินแกงกะหรี่ก็ไม่ต้องเศร้าไป
เปลี่ยนเป็นข้าวญี่ปุ่นร้อนๆกับซุปมิโซะฟรีด้วยจ้า
เซตนี้น้องเลือกจับคู่ท็อปปิ้งเป็น chicken spicy
ไก่ย่างนุ่มๆชิ้นหนาๆ
ทากับซอส spicy ฉ่ำๆ กินพร้อมข้าวสวยญี่ปุ่นก็คือด
อีกอันคือเอบิคากิอาเกะเทมปุระ
ี กุ้งตัวใหญ่แล้วก็กรอบมาก
ปิดท้ายด้วยซุปมิโซะร้อนๆสดคล่องคอ
เซตสุดคุ้มและอร่อยแบบนี้มีถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะทุกคน
ยังไม่หมดนะคะ
สั่งเซตนี้แลกซื้อมากิลาวาลด สิบบาทด้วยเด้อ
ต้องมากันแล้วทุกคนที่ยาโยอิ